ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ นะ ห้าหมู่บ้าน มารวมใจกัน ตรงนี้เป็นกลาง ศูนย์กลาง ไม่ใช่งานของหมู่ 3 เฉพาะหมู่เดียว นะ แต่หมู่ 3 นี่เป็นบ้านเก่าบ้านแก่ นะ คู่กับหมู่ 11 เมื่อก่อนใช่ไหม เมื่อก่อนมี 3 กับ 11 นะ ทุกวันนี้แยกมีหมู่ เป็นห้าหมู่ นะ อาตมาก็เลยอยากให้มารวมกัน นะ ปีละครั้ง นะ ก็เรียกว่าบุญกลางบ้าน กลางพรรษา นะ เลือกเอาขึ้น 9 ค่ำเดือน 9 นะ ถือว่ากลางบ้านกลางเมือง นะ เบิกบ้านเบิกเมือง นะ ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่เราได้ รวมใจกัน ยกศาลพระพรหม พรหมสี่หน้า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มารวมกันตรงนี้ ในการกระทำก็จะเกิดขึ้นนะ ความเป็นสิริมงคล เหมือนที่บทอเสวนาจะพาลานัง มงคล 38 ประการ นะ เราก็มารวมกันใจกันตรงนี้ นะ ปีละครั้ง นะ ค่าใช้จ่าย